นี้เนี่ยก็มีเรื่องเผาหลอกเผาจริงอีกเรื่องหนึ่งก็คือแถวบรรทัดทอง
อีกแล้วเหรอ
มาแล้วนี่นักกินจานนบ
อ๋อ
นักกิน รสชาติบรรทัดทองก็เหมือนรสชาติอาหารเซเว่น
ของการเผาจริงไหมเป็นส่วนหนึ่งของ
ที่
อ่า
การเผาวะ
เป็นส่วนหนึ่งของการเผาจริงครับ แต่ว่าเป็นการเผาจริงที่จ่ายแพงกว่า
ต้องไปลองต้องไปลอง ต้องไปลองดู
ต้องไปลองดู
เออถึงจะรู้
ตกลงใครทำให้บรรทัดทองเจ๊งครับ รัฐบาล
ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมพูดอย่างนี้ไม่ได้นะพูดได้ป่าวะ สำหรับผมคือ จุฬาปะ
ไม่ก็ พื้นที่ตรงนั้นก็โดย
พูดเองพูด
จุฬาทำอะไรไม่เจริญ
องค์การทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์ป่ะใช่ไหมตรงนั้นน่ะก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ
คือล่าสุดเขามีการพูดเนาะไอ้บทวิจารณ์นั้นอะ เห็นคร่าวๆเขาบอกว่า
อืม
จัดการปัญหาขยะไม่ดี
อืม
นู่นนี่นั่นอะเสียงเหินเลยอะไรไม่รู้
อืม อืม
มีปัญหานู่นนั่นนี่เป็นเพราะว่าอะไรพื้นที่หลายรอบแต่จริงๆผมอยากบอกนะว่าบรรทัดทองเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่
อืมอืม
ไม่คนช่วยเยอะ
อืม
กทมก็สังฆกรรมนะเข้าใจป่ะกทมก็ลงไปช่วยเยอะเพราะมันเป็นพื้นที่แบบมันเป็นพื้นที่ที่เทิร์นทดลองที่ดีอ่ะ
ไปจัดงานจนไม่รู้จะจัดยังไงเขียนชอล์กลงพื้นจนล้างไม่รู้กี่รอบแล้วบรรทัดทองนั่นน่ะ
ขี่สกูตเตอร์มีรถวิ่งวนไปวนมา
ขีด มีบูธดูนั่นนี่จน ผมเนี่ยไปครั้งล่าสุดจนผมรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยจัดที่อื่นบ้าง
เดี๋ยวผมพูดเรื่องนี้นิดนึงด้วยก็คือว่าจริงๆแล้วบรรทัดทองเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ doing by the book อ่ะคือกูทำคือคุณทำตามตำราเลยจริงๆนะคืออย่างเช่นการออกแบบใช่ไหมการทำพื้นที่ส่วนกลางการมีสวนจุฬา100
อืม อืม อืม
ปีสวนซึ่งมีหลายฟังก์ชันนะมี
อืม
multi-function
ทำตามทฤษฎีเลยนะ
ทำตามทฤษฎีทำตามทฤษฎีในการพัฒนาเมืองแต่สำหรับผมนะอันนี้ขออภัยพูดในมุมของการเป็นนิสิตจุฬาเก่าแล้วกันเนาะเนี่ยจะได้ถูกด่าน้อยลงหรือจุฬามาแหวกอกผมได้น้อยลง
อืม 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 อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราซึ่งสนใจเรื่องเมืองสนใจเรื่องการออกแบบเมืองรวมถึงเพื่อนที่ทำเรียนสถาปัตย์ปัจจุบันเป็นอาจารย์สถาปัตย์ด้วยเนี่ย
อืม อืม
มองกันมานานแล้วก็คือว่าการพัฒนาย่านของบรรทัดทองเนี่ยมันเป็นการพัฒนาที่และการพัฒนาส่วนใหญ่ของจุฬามันจะคิดเรื่องของธุรกิจเป็นหลักอะ
อืม
มันจะคิดเรื่องของค่าเช่ามันจะคิดเรื่องของการพัฒนาในส่วนนั้นเพื่อให้เกิดผู้เช่าเกิดย่านที่เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจ
อืม
เพียงอย่างเดียวถูกปะสมัยก่อนเวลาคุณคิดถึงบรรทัดทองคุณคิดถึงอะไรสำหรับผมอะผมคิดถึงย่านที่ชื่อว่าสวนหลวง
อืม อืมสวนหลวงสวนหลวง
จำได้ไหมเขาจะเรียกว่าสวนหลวงและเด็กจุฬาจะเดินไปกินข้าวกลางวันเย็นอะเดินไปกินได้
เช่นบะหมี่เจ๊สีนะครับ
ซึ่งไปแล้วถูกขับไล่ไปแล้วปะ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะโอเคสมัยก่อนผมจะมีพวก
บะหมี่เจ๊สียังอยู่
ร้านแบบ
คั่วไก่
อะไรวะ และยุคนึงอะ
สเต็ก
ถ้าคุณจำได้อะมันจะเกิดการขับไล่คนออกจากพื้นที่พวกชุมชนอะเซียงกงชุมชนรวมถึงศาลเจ้าแม่บรรทัดทองก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับไล่ตรงนี้ใช่ปะ
อืม อืม อืม
แล้วคุณเห็นว่าถึงเวลาจุฬาก็จะพยายามสร้างใหม่มีทางจักรยานมีทางน้ำมีอะไรบ้าบออะไรอะเป็นแบบสมัยใหม่มากๆเป็น
อืม
modern มากๆแต่ในความคิดของผมอะการทำแบบนั้นอะภาษาอังกฤษเรียกการ gentrification
อืม
การ gentrify เนี่ยหมายถึงภาษาไทยไม่รู้แปลว่าอะไรส่วนใหญ่บางอันคำว่า
อืม อืม อืม
gentry เนี่ยมันแปลว่าผู้ดีใช่ไหม
อืม อืม
gentrification คือการทำให้เป็นผู้ดีแต่ผมไม่ชอบคำแปลนี้นะบ้าบอเลยใช่ไหม การ gentrify คือการทำให้คนจนๆน่ะอยู่ในพื้นที่นั้นไม่ได้เพราะค่าเช่ามันแพงถ้าพูดอย่างเรียบง่ายแค่นี้นะก็คือเป็นแบบนั้นเลยแล้วลักษณะที่จุฬากำลังทำอ่ะมันคือการ gentrify ย่านนั้นๆให้กลายเป็นย่านธุรกิจ อ่ะซึ่งก็จะเป็นบรรทัดทองอย่างปัจจุบันนี้สำหรับพวกผมอ่ะมันทำให้อย่างน้อยที่สุดนะเด็กจุฬาก็ไปกินอะไรไม่ได้ตรงนั้นนะเพราะมันแพง คือเงื่อนไขไม่มีแค่นี้เลยถูกป่ะและชุมชนก็ไม่อยู่ชุมชนไม่อยู่แล้วอ่ะร้านอาหารอะไรทั้งหลายอ่ะ พูดตรงๆนะไม่มีจิตวิญญาณอ่ะคือเวลาที่คุณไปบรรทัดทองอ่ะมันเป็นย่านที่แห้งแล้งดูแบบไม่จริงอ่ะดูแบบแล้วก็เป็นของกินที่แบบไม่จริงอ่ะไม่มีอะไรจริงเลย
ผมรู้สึกว่า เจริญกรุงยังมีกว่า
เจริญกรุงมันยังมีความเป็นชุมชนแต่เรื่องพวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอมันมีชุมชนมันก็ต้องจัดการเรื่องอื่นอีกเนาะหรือล่าสุดเขาพูดว่าบรรทัดทองไปไม่ถึงฝันอะไรนะเยาวราช เยาวราชก็มีปัญหา gentrify เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องพูดกันเรื่องนี้อีกยาวเดี๋ยวจะไม่ช่วยพูดในครั้งนี้แต่ว่าโอเคอย่างบรรทัดทองเนี่ย เวลาเราพูดเรื่องบรรทัดทองเนี่ยนะบรรทัดทองคือผู้อยู่อาศัยไม่มีถ้าพูดง่ายสุด
ไม่มีแล้ว
ผู้อยู่อาศัยหลักจริงๆคืออีพวกเด็กจุฬาใช่เด็กจุฬาเดินไปกินก็ไม่ได้จบแล้วแค่นั้นแล้วบรรทัดทองเนี่ยถามว่าทำมาหากินได้กี่โมงเป็นต้นไป 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นถึง 2-3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณเนี้ย
แล้วร้านเหล้าก็เปิดไม่ได้ด้วย
ยุควุ่นวายอีก
ใกล้มหาลัย
ไม่รู้เปิดได้เปล่านะ ไม่มีเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ก็แอบขายกัน
แต่พูดง่ายคือมันก็ไม่ใช่ย่านบันเทิงซะทีเดียวถูกป่ะไม่ใช่ district ที่แบบ เริงรมย์อ่ะถ้าพูดตามตรงไม่ใช่ย่านกินเหล้าใช่ป่ะซะทีเดียวดังนั้นน่ะเวลาคุณไปบรรทัดทองอ่ะ 3-4 ทุ่มมันก็จบแล้วกับอีกอย่างหนึ่งไม่นับเรื่องร้านนะใช่ป่ะอย่างไอ้ร้านที่เป็นเจ๊สีอ่ะเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่มันรอดอ่ะตอนมันมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรป่ะที่เพิ่งเจ๊งไปอะไรแบบนั้น
ใช่แล้วไอ้ร้านข้าวมันไก่เจ๊โบก็ย้ายออกไปนี่
ย้ายไปแล้วเหรอ
ใช่
แล้วก็นั่นแหละคือประเด็นก็คือว่าพอมันไม่มีชุมชนอ่ะการ operate อ่ะของร้านอ่ะมันก็ทำไม่ได้ในทั้งวันอ่ะถูกป่ะเวลาทำการมันก็สั้นและยังไม่นับเรื่องว่า มันแพงอ่ะคือประเด็นคือในช่วงแรกๆที่จุฬาทำนะก่อนที่มันจะติดกลายเป็นบรรทัดทองนะ ย่านมันเศร้ามากนะผมพูดตรงย่านนั้นอ่ะมันเศร้ามากมันเศร้ามากแล้วมันส่วนใหญ่มันจะเป็นร้านจีนมันจะเป็นร้านที่เป็นคนจีนอ่ะมาเปิดแล้วเป็นร้านแบบผู้ภาษาจีนอ่ะแล้วก็มีคนจีนมาเที่ยว แล้วก็ไวรัลพอจีนแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มมีพวกร้านดังร้านสาขา2อ่ะมาเปิดในบรรทัดทองแล้วมันก็จะไวรัลปุ๊บปุ๊บแล้วก็หายถูกป่ะร้านพวกนี้เพราะว่ามันเข้าถึงไม่ได้มันทำไม่ได้ดังนั้นอ่ะสำหรับผมอ่ะปัญหาสำคัญเลยที่คุณจะต้องมองบรรทัดทองในฐานะย่านอ่ะ ก็คือมันต้องสัมพันธ์กับชุมชน เอาแค่นี้ก่อนเลยนะแล้วเป็นสิ่งที่จริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่โจทย์ของเมืองต้องทำต่อไปเลยอย่างเช่น ย่านที่เป็นย่านท่องเที่ยวอีคอใช่ไหมอีคอที่ไปตั้งอยู่แถวนั้นนะย่านกลางเมืองใช่ไหมพี่นพมันจะมีชีวิตอยู่แค่กลางวันเพราะว่าคนไปเที่ยวกลางวัน พอกลางคืนปุ๊บเงียบ ใช่ป่ะแถวแถวรอบพระบรมราชวังทั้งหมดนั้นนะทั้งย่านที่เป็นย่านที่เราเรียกว่าเป็นย่านโอทาวของเรา นั่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเพราะว่าถึงเวลาชุมชนมันอยู่ไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม กลางคืนก็เลยน่ากลัวเพราะมันไม่มี activity ไม่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่มีกิจกรรมใดๆก็ตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือกิจกรรมสังคมก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกัน เยาวราชที่คุณบอกว่าบรรทัดทองอยากเป็นเยาวราชถามว่าทุกวันนี้เยาวราชแพงขึ้นไหม
อืม
ทุกอย่างแพงขึ้นเหมือนกันหมด gentrify เหมือนกันหมด
แพง
สิ่งที่เยาวราชอาจจะต้องทำต่อไปก็คือว่าทำยังไงเยาวราชจะรักษาความเป็นชุมชนของเยาวราช ให้มันมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจในตัวมันเองอะ
อืม
ได้ก่อนใช่ไหมนักท่องเที่ยวค่อยมาเสริมทีหลังอย่างเงี้ยผมคิดว่านี่แหละเป็นโจทย์ที่คุณต้องทำต่อเพียงแต่ว่าบรรทัดทองอ่ะมันเป็นย่านที่
อืม อืม
gentrify ในตัวมันเองไงด้วยนโยบาย
อืม
ถูกปะ
อืม
แล้วถ้าผมในฐานะเด็กจุฬาทุกวันเนี้ยยังคิดอยู่นะมองย้อนไปรหัสแบบ53อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะการเรียนจุฬาคนไม่ค่อยมีกระตังอะยังพอที่จะมีไลฟ์สไตล์ได้ยังไปกินข้าวที่บรรทัดทองได้
อืม
เออไม่ใช่บรรทัดทองยังไปกินข้าวที่สวนหลวงได้
อืม
ยังพอที่จะไปดูหนังที่ราคาไม่แพงมากได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ว่าทุกวันเนี้ยผมรู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันแพงหมด
อืม อืม อืม
อืม
โอเค เสียงหายโอ้ย เสียงเพิ่งหาย อยู่ดีๆ ไม่ดับชิบหาย
ไม่เป็นไร
โอเค
กำลังจะจบพอดี
จะจบพอดี
จะจบแล้ว
โอเค ก็จบแล้วนะครับ เพราะเสียงหาย
เป็นการขับไล่ออกจาก channel
เป็นการขับไล่ออกจาก channel เป็น
วันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะแยะ
ฮะ
เอาเสียงพี่นพขึ้นจากคอม
อ๋อ เสียงจากคอม โอเค เปิดได้ไหม
อ๋อโอเคเข้า
โอ้ นี่เห็นไหมเรามีตัวสำรองนะครับ ไม่ตัด ไม่ตัดแล้วเนี่ย ปกติเสียงได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเค เสียงได้ก็วันนี้นะครับ จบแล้ว สวัสดีครับ
คุยกันจนถ่านหมด
ผ่านไมค์หมด
ปิดครับ
ปิด